สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึง จุดมุ่งหมายของเราแล้วนะฮะ นั่นก็คืออำเภอบ้านกรวดนะครับ นะฮะ ถ่ายคลิปมาอยู่ดีๆ มือก็ไปโดนปุ่ม stop คลิป ออกซะงั้นเฉยเลย โอ้ย ตอนนี้เราก็จะ ใกล้จะถึงสามแยกนะครับ สามแยก เขาเรียกว่าสามแยกอะไรนะ สามแยกซอยสิบแปดใช่ไหม ตอนนี้เราผ่านปราสาทมาแล้วนะครับ ผ่านปราสาทมาแล้ว นี่ กลายเป็น อี พี เลยนะ อี พี สั้นๆนะ <laughs> โอ้ เซ็งเป็ดเลยผม นะครับ กำลังจะเอื้อมมือไปแตะ ปุ่ม อ่า stop นะครับ ดันไปโดนปุ่ม ดับ หยุดคลิปอีก โอ้ยตาย หน้าดีดนิ้วเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ เขตพื้นที่ของปราสาทกับ อำเภอกาบเชิงนะครับ เป็นรอยต่อ หรือว่าอะไรนะ เออ กาบเชิงนั่นแหละเนาะ เอ้ย หรือไอ้พนมดงรัก เออ พูดผิด รอยต่อระหว่าง อ่า ปราสาทกาบเชิงพนมดงรักนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเขตพื้นที่ของอำเภออะไร นะ อยู่ที่เส้น อ่า โรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับ นี่เส้นนี้โรงงานน้ำตาลปราสาทนี่แหละ สุรินทร์ปราสาทนี่แหละ จะทะลุออกตรงสามแยกนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปกาบเชิงนะฮะ เราเลี้ยวขวาเราก็จะไป พนมดงรัก แล้วก็ไปไปลัดออก ทะลุออกโคกกระชายบ้านกรวดนะครับผม นะฮะ ไปกันเลยครับ โอ้ยดูโค้งนี่ดิพี่น้อง โค้ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย กี่โค้งมาหนึ่ง เข้าโค้งที่สอง เข้าโค้งที่สามครับ นี่ตบสี่ครับ โอ้โห โค้งนี้ แบบเป็น เหมือนปลาไหลเลยอะ สี่ สี่โค้งติดต่อกันครับ ก่อนจะถึงทางออกครับ นู่นทางออกเห็นแวบๆแล้วนะครับ เอ้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสามแยกนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาไปบ้านกรวดนะครับ เส้นทางนี้ เอ่อ เป็นเส้นทางลัด ไปกรุงเทพก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่อยู่สุรินทร์บุรีรัมย์อุบล นะครับ อำนาจเจริญนะครับ คนที่อยู่โซนบางนานะ จะใกล้หน่อยนะครับ อยู่โซนบางนา อยู่โซนลาดกระบัง นะครับ สระแก้ว ปราจีนบุรีเขาก็จะมาเส้นนี้กันนะครับ ส่วนมากนะครับ เขาก็จะมาเส้นนี้ เพราะว่ารถไม่ติดนะครับผม โอ้ นี่ เราก็จะไปเส้นนี้ เพื่อที่จะไปบ้านโทหนึ่งกันนะครับ เจ้าอินดี้ก็รออยู่ที่บ้านกรวดนะครับ ส่วนเจ้าไมตี้ก็กำลังจะไปหา <laughs> เอาจวดครับพี่น้องจวด นี่ตอนที่อินดี้ชนกระจกหน้าแตกก็ชนรถอย่างเงี้ยครับเนี่ยรถคอกแบบนี้เลย เนี่ยคอกสูงแบบนี้แหละนะชนผ่าเข้ากระจกผ่าเข้าหมวก เนี่ยคอกคอกเขาก็จะสูงอย่างนี้เลย คันที่ผมชนอ่ะนะครับ มันเลยทำให้หมวกอ่ารับไว้แทนกระจกก็เลยแตกไม่เยอะเท่าไหร่นะมันก็เลยพอใช้ได้อยู่ เนี่ยเป็นรถคอกแบบนี้แหละ ที่ผมชน เอาลูกพี่อย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซง เพราะว่าข้างหน้าเป็นทางโค้งอันตรายครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เหลืออีกประมาณสักยี่สิบกว่าโลก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ดูคันนี้จะได้จังหวะแซงตอนไหนเอาได้จังหวะแซงนะครับพ่นควันเลยพี่ลูกพี่พ่นเลยฮึดไปเราตามนี่เราก็พ่นตามสิครับ เราจะไปเหลืออะไรนะครับ ของเราก็ดำเหมือนกัน <laughs> นี่ เราก็รีบเข้าก่อน เพราะว่ามันเป็นทางโค้งครับ โอ้โห เดี๋ยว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 เราเราไล่รถคอกดู มาดูรถเก่าไล่รถใหม่ครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ควรทำตามนะครับ มันเป็นแค่อารมณ์นึกสนุกเฉยๆนะหลังจากขับรถมาผ่อนคลายนิดนึงครับ <laughs> เอามาดูครับว่าผมจะแซง ดีแม็ก นะครับ ขุมกำลังที่ใครๆก็นิยมเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะเป็นสายควันหรือสายคอก นี่ชอบเลยนะ มา โอ้ลูกพี่ ลูกพี่อย่าทำอย่างนี้ดิ ผมตกใจนะ ลูกพี่จะแซงแล้วลูกพี่ดันเหยียบเบรกเนี่ย โอ้โห <laughs> ดูดูมาโดนมาโดนไมตี้เอ็กจี้ตูดจะเป็นไงนะครับ อย่าให้ไมตี้เอ็กแซงนะ นะครับ เมื่อก่อนนี่ท้ายท้ายกระบะผมจะติดคำว่ากระจอกแท้แพ้ไมตี้เอ็กนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่ติดแล้ว มันกวนตีนเขาเกินไปนะ เพราะว่ามันมันมันดูแบบหยามคนอื่นเกินอ่ะ มาดูมาดูว่าผมจะแซงเขาเขาจะให้ผมแซงไหม จะไปเหลืออะไรแล้วครับ นี่แซงแล้ว <laughs> โอ้เขาไล่ตูดผมมาแล้วเขาไล่ตูดผมมาแล้ว อ๋อถอดใจแล้วครับ คุณพี่เราถอดใจแล้ว <laughs> ผมลองกดผมกดจนแบบควันจุกตูดเหมือนกันครับ ผมก็หนีแบบควันจุกตูดเหมือนกันเพราะว่า อ่ารถเราก็ทำปั๊มเนาะแต่เราไม่มีกล่องไม่มีกึ่งที่จะไป remap กับเขา อ่าเมื่อกี้ก็ลองปะทะดูหน่อยระหว่างอ่าปั๊มสาย ปะทะ common rail นะครับ <laughs> เทอร์โบด้วยของเขาอ่ะเราไม่มีอะไรเลยมาอัดเต็มที่เลย แต่ของผมนะครับ ของผมนี่ก็คือถ้าผมวิ่งอยู่ร้อยสิบ รถอ่า common rail จะวิ่งอยู่ร้อยยี่นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนสปริงปั๊มแล้วก็ทำปั๊มมานะครับแต่ไม่ค่อยได้ขับหรอกผมไม่ใช่ว่าคนจะเป็นคนไปขับอารมณ์แบบพุดปัดนะ เมื่อก่อนคลัตช์ผมแข็งแล้วทีนี้ผมไปเปลี่ยนคลัตช์ออก เป็นใช้ คลัตช์ผ้ากิโมโนเกียร์ต้นไม่ได้นะครับแต่เกียร์ปลายนี่สุดจัดเลย เกียร์ปลายนี่แบบปื๊ดเลยนะครับ ผมก็เลยเอ่อลองดูเฉยๆลองอัดกับพี่เขาดูนะครับ สรุปแล้วก็ อ่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาสุดตีนหรือเปล่านะ แต่ผมไมค์เมื่อกี้ไมค์ผมขึ้นร้อยสาม ก็เท่ากับร้อยสี่เขานะครับ ก็เลย พอดีพี่เขาถอนคันเร่งครับถนนมันเป็นสองเลนด้วยแหละ มันเป็นสองเลนด้วยนะครับเพราะว่า อันตรายเขาก็เขาก็อัด อัดอัดไล่ตูดเรามาแหละนะครับเขาก็ถอนแล้ว <laughs> เราเราก็มาครับอ่ะเจอกันบ้านกวดครับ ตอนนี้เราก็ถึง พนมดงรักแล้วครับนี่เข้าเขตอำเภอพนมดงรักเรียบร้อย นะครับ อีกไม่กี่กิโลครับถึงบ้านกรวด หลุดตรงนี้ไปก็จะเป็นโคกระชายครับก็สายโทรสิบสอง นะครับผม ก็น่าจะสองชั่วโมงกว่าๆพอดีนะครับเกือบสามนะครับเกือบสามชั่วโมงอะนะมันก็จะมีปลายๆนิดนึง ก็จะเกือบสามชั่วโมงครับ นี่ไปกันเลยครับพี่น้องครับ ไปให้สุดเลยครับ นี่แหละครับที่ว่าทำไมผมถึงไม่ขายรถคันนี้เพราะว่า มัน มันขับได้แบบ ตามเท้าผมอ่ะคือด้วยความที่ขับมานาน แล้วก็ใช้รถคันนี้มาจนชินและพวงมาลัยผมก็เล็กมาก ไม่มีใครขับกับผมนะเขาบอกว่าหนึ่งพวงมาลัยเล็กสอง อ่าเขาบอกว่ามันแคบไม่เกี่ยวกันนะครับผมไปของผมได้ <laughs> ความชอบของใครของมันแล้วผมเป็นคนที่ชอบ ผมว่ามันไม่จุกจิกอะ่ะเวลามีปัญหามาผมก็แก้ปัญหาแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะกับเจ้า ไมตี้ เอ็กซ์ เนี่ย อ่า เจอกัน โทรหนึ่งเลยครับไปเลย พูดเยอะ <laughs> อ่าเราก็มาถึงเขตพื้นที่อำเภอบ้านกรวดแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงโคกกระชายนะฮะ โอ้ทำอะไรกัน ทำไมรถเยอะแท้ตรงนั้น ตลาดบ่ ก็มีเทรลเลอร์จอดอยู่คันหนึ่งไม่รู้เทรลเลอร์ของทีมงานไหนครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้าเขตพื้นที่สายโทรสิบสองครับผม นะฮะ ตรงที่ทีมงานโทรหนึ่งมาทำฝายนะครับ เฮ้ยอย่าล่อนเยอะเด้ลูกเพ่ โอ้โหเล่นสายล่อนบนกลางถนนเลย มอไซค์คันนี้ เออ อ่า เออชิดหน่อยชิดหน่อยไอ้โน่ ไม่ชิดเลยเหรอ โอ้ ขับรถเหี้ยอะไรของมึงนี่ โอ้ อันตรายนะครับไม่สมควรนะขับรถแบบนี้เราบีบแตรให้สัญญาณรอบหนึ่งแล้วยังมาทำใส่ เออ มีการมาบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยเมื่อกี้เจอผมพ่นพิษควันดำใส่ ถึงกับหยุดเลยนี่ครับสายสิบสองที่เรามาทำฝายน้ำล้นนี่ครับอยู่ข้างหน้านี่นี่ถึงแล้วนี่ คลองตรงนี้นะ นี่แหละตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ ทีมงานก็ย้ายออกหมดแล้วฝายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เร็วมากเลย นะครับ นี่ ตอนนี้มีเม็ดฝนปรอยๆ <laughs> อะไรเนี่ยมาถึงบ้านกวดวิ่งตามทันฝนเฉยเลยครับ ตอนนี้ฝนลงครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นแค่ละอองเป็นปรอยๆนะครับผม โอ้ย จะได้ลงงานไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่บ้านตัวหนึ่งครับว่าจะมีฝนตกไหม ใกล้จะถึงแล้วครับไปกันเลยครับเจอกันที่บ้านตัวหนึ่งเลย โอ้ อะไรนะข้างหน้านะ โอ้ยมีด่านมีด่าน ด่านใหญ่ด้วย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยด่านอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ ทำสะพานใหม่บ่ ตรงนี้เป็น อ่า ระหว่างสายเจ็ดกับสายห้านะครับ อยู่แถวแถวบ้านตะปาง โอ้ เขาจะทำสะพานใหม่ครับ สะพานเก่ามันแคบนะครับผม ขยาย โอ้ โกเบ สองร้อยนะครับ รุ่นแปด มาร์กเอก มาร์กเอก อ้าย โอ้ ข้างหน้าทีมงานไหนเนาะ ขนย้ายกันไป น่าจะเป็นสองร้อย ทีมงานไหนไม่รู้ มีรถอยู่ข้างหน้าไหมเนี่ย นี่ครับ ขนของพลุงพลังกันเลย ไม่รู้ว่ารถทีมงานไหนครับ แต่ ป้ายทะเบียนสระแก้ว นะครับ มาเราแซงเลยดีกว่า เราไม่รู้ว่ารถใคร โอ้ ไม่รู้ทีมงานไหนครับ ไหลเพิ่มพูนเห็นเขาเขียนไว้ ทีมงาน อ่า บุญรอดทีมครับ เทอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ บุญรอด อ่ะ ผมเคยถ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับ เคยถ่ายบุญรอดแค่ครั้งเดียวเอง ดัมกรีนก็เหมือนกัน ดัมกรีนผมก็เคยถ่ายแค่ครั้งเดียว <laughs> นี่เมื่อกี้เห็นพากันเทดินอยู่ครับ อ่า ตอนนี้เราก็ มาถึง ปากทางเข้าบ้านโทหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ ไปกันเลยถึงแล้ว <coughs> นะครับ จากป้ายทางเข้าหมู่บ้านโทหนึ่งเหนือนะครับ อ่า มาถึงบ้านเสียตินก็ อยู่ราวๆประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อย เมตร นะ สี่ร้อย เมตรหรือ ห้าร้อย เมตรวะ ประมาณครึ่งกิโลอะ ตีไปคร่าวๆครึ่งกิโลนะครับผม <laughs> บอกไม่ถูก บอกไม่ถูกว่า เราไม่มีตลับเมตรวัดเนาะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ มาถึงมาดูอินดี้อยู่ไหน นะ โอ้เจอแต่รถเจ้าเอ็กครับเอ็กดัมปิ้ง โอ้ห่วย รถคอยเสีย รถคอยเสียพี่น้อง รถค่อยเสียรถเสียไปสายวะ รถค่อยเสียไปสายเนี่ย ไม่ได้แล้วรถค่อยเสียนะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ เราไม่กลัวนะครับ <laughs> เราไม่กลัว <laughs> เราไม่กลัว รถเสียพี่น้อง รถผมเสียไปสายนี่ นะครับผม โอ้ อืม มีไงดวงนั่งอยู่ครับมา มาถึงบ้านแล้วครับ โอ้ปวดหลัง หนูทำอะไร น้องอิง อืม เดี๋ยว ก็บัวมันมาลิ้นอยู่นี่ ไอ้แถวแถวโคกระชายนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาถึงบ้านแล้วครับ แม่นครับ มาถึงบ้านแล้วเอ้ยเอ้ยใครวะ ใครวะเราใกล้กันไม่ได้นะ <laughs> เรากอดกันไม่ได้นะ อืมนี่ครับ มีคนมาแอบอยู่ตรงนี้ ตาตาอยู่ใส่วะ ตาตาอยู่ใส่วะ <laughs> เฮ้ยตาตาเสียวะ เฮ้ยเฮ้ยระวังหัวโขก อ่ะ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงบ้านโทหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่า รถเสียพี่น้องรถเสีย รถผมเสียครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราหลังจากมาถึงบ้านแล้วเราจะ อะไรยังไงต่อไปนะพี่น้องนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ นะครับ